งานไปพักหนึ่งอ่ะ กุญแจสองแม่แม่นั่นตัดก็ขวางไปแล้วเหลือให้อันเดียวอ่ะ
ครับ
เหลือโซเล็กอะตัดขาดตัดเข้า
ตัวเนี่ย ก็มันแล้ว เนี่ย
อันนั้นมัน
มันงัดเป็น
สองแดง
พังหมดอ่ะ
งัดกับว่าเละงอหมด
อันนี้จุดใดครับนี่ของจุดใด
อันนี้คือพระนอน
อันนี้
สองชั้น
รู้หมดอ่ะ
งัดถึงพอแหลวหมดอะ
ตัดมาเข้าอ่ะ
เนี่ยมันมีหอยครบอยู่
มันห้อยครบเนี่ย
มีหอยครบมีแล้วมัน
ไอ้ตัวนี้ไปแล้วเนี่ยตัวนี้มีอยู่แล้ว
ตัดได้ ไปแล้ว
เนี่ยมัน ของมันยังดีได้เลย ตัดอยู่
มันตัดพับเดียวน่ะ
มันยังคมอ่ะ
งัดไปกับพับอะ
เดี๋ยวเจ๋งมาเปิดเลย
ตัวเล็กนี่โอเค
ใช่นี่จะทำใหม่ละ นี่จะหลายปีแล้ว นี่งัดมาสองสามครั้งแล้ว
ตามพับเอาอะ
ครับ เรามาใส่เล็กใส่อย่างทำไมมันก็เลย ไม่ได้มาพอหลายเตี๋ยวคุยเอาจะได้ไว้
เพราะมันหูแล้วมันเตรียมเครื่องมือมาอย่าง ฝาตู้มัน งัด เป็นตู้เปล่าไปเลย
เปิดไว้เลยนะถ้าอันเดียวเขามางัดเนาะ ถ้าเขาปิดเนี่ยเขา
เอาเข้า
ครับ
ก่อนตู้ที่เป็นโต๊ะไม้น่าจะอยู่ลุ่มมันเนี่ย
ครับ